ช่วยกันลุกเต้นนะ ไม่งั้นจะเดินไปถึงที่เลย
โอ้ไฟแบบว่า
เอาสิเร็วๆแอมมาช่วยเร็วมาเต้นเลย สัญญากันไว้
โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ถึงใจโอ้ยฉันเหงาจะตายขาดเธอไม่เลี้ยวแลไหนอันไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกันจู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอ โอ้ยสักนิดสักนิดหากจะคิดยังถึงกันโอ้ยยังคิดยังหวั่นที่เธอจะหายไปดูไว้กันเถอะนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกัน จู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอขึ้นมา อยากให้เธอได้คุยได้เพลิดเพลินกันเชิญเธอมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ
อ้าวอย่าหยุดโยกนะหมดแรงแล้วเหรอ
อยู่กันเลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุยให้เพลิดเพลิ ผู้ชายจะออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะ โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้แล้วบ้างหรือเปล่าคนที่เหงาคนอยากเจอนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้แล้วบ้างหรือเปล่าคนที่เหงาคนอยากเจอ
ขอบคุณหนุ่มหล่อด้วยที่มาเต้น เฮ้ย นิดนึงต้องออกกำลังกาย
ผมเห็นพี่คนนี้
ใครคะทำไมคะ
โคตร
ไม่พี่รุ้นสดไง ก็อยากให้แบบว่าใหม่ๆไง
โอเคสดสดสดมากนะครับ
ก็พี่รุ้นไม่ยอมมาเต้นน่ะ
ไม่เต้นดีกว่า เดี๋ยวกระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดี
แหมอายอมรับเหรอ
แต่เรามีเพลงหนึ่งอยากร้องเพลงคู่ด้วย
จ้า
ตะกี้ร้องเพลงคู่กันแล้วรู้สึกแบบ เหมือนอะไรนะ มีชีวิตชีวาขึ้นมาชีวิตได้ร้องเพลงกับสาวๆนานๆทีนะครับ
เออ
ปกติไปร้องที่ไหนก็เจอแต่ผู้ชายนะครับ ก็เบื่อนะครับอ้าวไม่เปล่าไม่ได้หมายถึงกัน
ค่ะ
เอ้า
เปล่าไม่เปล่าไม่ได้
เบื่อใช่ไหมพี่เบื่อใช่ไหม
ไอ้ยานะเรามีเพลงเพลงหนึ่งนะครับที่
อ่ะ
ก็ไม่เคยซ้อมด้วยกันไม่เคยร้องด้วยกันมาก่อนนะอยากจะร้องด้วยกันครั้งหนึ่ง
ค่ะ ใช่ร้องอีกครั้งเนาะ
แต่น้อง Kwang เป็นเมนไปเลยนะ เดี๋ยวพี่จะช่วยอยู่ห่างๆนะครับ
ฝากความหวังไว้ที่น้องเหรอพี่
ถูกต้องลุย
ไว้ใจได้ไหม ใคร อาจจะไม่เข้าใจว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นเช่นไร และใคร อาจจะเข้าใจ ผิดและคงคิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น คง เพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหา คำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
บอกแล้วว่าเราเชียร์อยู่ห่าง
เรา อาจจะแยกกัน อยู่ไม่นอนด้วยกันทุกคืนทุกวันอย่างคู่ใคร อย่างน้อยมีเธอที่เข้าใจแม้จะไม่มีผู้ใดเข้าใจความรักนี้ คง เพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงเราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
ๆเราบอกว่าเรามาเป็นแค่ตัวประกอบเฉยๆนะเพราะว่า พี่รุจก็มันไม่ใช่คีย์ผู้ชายแล้วก็ร้องลำบากลำบาก
เพราะว่าพี่รุจจะไม่เต้นไง Kwang ก็เลยต้องบังคับมาอันนี้
ก็เหมือนน้องเขาร้องคนเดียว
ค่ะ
ใช่แล้วก็ขอบคุณน้อง
ขอบคุณพี่รุจค่ะ
Kwang อีกเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มาไอ้ผู้ชายมาเร็วๆ